เหมาะสมนะฮะยังไงก็ฝากผู้ปกครองถ้าเกิดพาบุตรหลานไปเที่ยวเล่นเนาะ
ค่ะ ใช่ต้องช่วยดูแลหน่อยเพราะ
อืม
ดูแลแล้วก็ตักเตือน
ว่าบางทีเด็กๆก็คึกเล่นกันไม่ได้คิดอะไรนะคะผู้
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ปกครองต้องเตือน
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้หลายคนอาจจะเริ่มหิวท้องร้องแล้วก็
ใช่
ค่ะ
เลยอยากจะถามหลายคนหน่อยดีกว่าชอบทานบุฟเฟ่ต์ไหม
ครับ อู้ชอบ
อ้อ
หลายคนบอกไปทานบุฟเฟ่ต์แล้วแบบอร่อยทานจนแบบอิ่มมาก
อืม ฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมอิ่มขนาดไหนคะทั้งสองท่านอิ่มขนาดไหนเหมือนร้านนี้หรือเปล่า
เออ
ครับ
ค่ะ
คืออิ่มมากจนอ้วกนะคะ
โอ้โฮ
จนอ้วกออกมา
ค่ะ
แล้วทางเจ้าของร้านต้องมาชี้แจงมาขอร้องผ่านทางเพจป้าบุญล้อมบุฟเฟ่ 499 บาทขอร้อง
อื้อฮือ เองว่าทานได้ประมาณไหนด้วยนะคะ
บุฟเฟ่ต์มันก็สั่งได้ตลอดเนาะไม่ต้องสั่งมาเผื่อหรอก
ใช่ เออ
บางทีอาจจะอย่างที่คุณทัศนัยบอกกลัวไม่หมด
อืม กูไม่หมด
อืม
ไอ้กลัวโดนปรับ
กูโดน
ใช
ปรับก็เลยแบบสั่งมาแล้วทำยังไงดีโอ้กินกินกินเข้าไปอย่างเงี้ยฮะ
กลัวโดนป่รับ กิน
กินจนอ้วกอะนะ
เออ
อ่ะคลิปนี้บ้างเป็นคลิปไวรัลตอนนี้คนดู7ล้านกว่าวิวแล้ว
โอ
ครับ
คือจ้ริงๆคลิปนี้เหมือนกับไม่ได้มีอะไรเลยค่ะเป็นคลิปของเด็กปั๊มน้ำมันคนหนึ่งก็นั่งทำงานแล้วเขาเหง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 าแล้วทำยังไงเขาก็เลยเตะขวดลงถังขยะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือโอ้โหเตะแม่นเหมือนกับนักเตะอาชีพเลยนะคะไปดูคลิปกันค่ะ
Tell us why, show us how. Look at where you came from, look at you now.
เออเก่งเก่งอันนี้ต้องยกนิ้วให้นะคะ
น่ารัก ค่ะ
เหงาแหละดูออก <laughs> คุณผู้ชมเมนูสิ้นคิดของใครหลายๆคนกระเพราหมูสับไข่ดาวไม่สิ้นคิดต่อไป
อืม เหรอคะ
ค่ะ
ไกลถึงขั้นออกไปนอกโลกแล้วนะ
อุ้ย
อุ๊ย
<laughs> เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูส่งกระเพราหมูสับไข่ดาวออกไปนอกโลก
โอ้นี่ไงนี่ไง
โอ๊ย
มนุษย์ต่างดาวจะขอกินหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้าสักครู่ครับ
ทำไมเรื่องความแซ่บบิวกิ้นถึงยกให้นิชชิน เพราะมีทั้งรสเผ็ดสไตล์ไก่เผ็ดเกาหลี แซ่บแบบไทย รสกุ้งมังกรผัดกะปิพริกแห้ง และน้องใหม่รสหม่าล่าสไตล์เสฉวน เอกลักษณ์ความอร่อยแซ่บหลากสไตล์ที่โดนใจบิวกิ้นนิชชิน
พ่อคะวันนี้วันหยุดนะ เครียดนะให้พ่อพักก่อนให้พ่อได้เวลามาสนุกกันโอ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 ริโอ
เจ๊ยูรีเทนภายนอกทนแดดทนฝนใช้งานง่ายอ่ะมีป่ะ
จะมีแล้ว
นี่ของใหม่วูดเทคไฮบริดวูดการ์ดยูรีเทนไม่กลัวแดดแห้งไวแข็งแกร่งทั้งพื้นและผนัง
โอ้โห
แลควิต้ามีประโยชน์แลควิต้ามีโปรตีนและใยอาหาร
แลควิต้ามีวิตามินเกลือแร่แลควิต้ามีโอเมก้า 3
แลควิต้ามีโคเอนไซม์
แลควิต้ามีแอลคานิทีนแลควิต้าดื่มได้ทุกวัน
ร่างกายที่ดีมีค่ายิ่งกว่าเงินทองหรือทรัพย์สินใดๆ แลควิต้าให้โปรตีน 14 กรัม มีวิตามินเกลือแร่สูงหลากหลายชนิด อีกทั้งยังมีแอลคานิทีน โคลีน โคเอนไซม์คิวเทน โอเมก้า 3 ใยอาหารอีกด้วย อร่อย แลควิต้าไม่มีคอเลสเตอรอล
วันนี้ไม่มัดผมแล้ว ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสาน 3 ส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน ผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
สมคำร่ำลือจริงๆครับ คือใช้แค่นิดเดียว แต่ปากสะอาดมาก มีกลิ่นหอม รสดีนะ ไม่เฟื่อนเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ตรงสเปคผมเลยครับ
กลิ่นหอมที่ใช่จะเปลี่ยนคุณ ให้เป็นคนที่น่าประทับใจ ดาวนี่น้ำหอมพรีเมียมด้วยเทคโนโลยี Perfume Pearl เผยเสน่ห์แห่งความหอมสุดตราตรึงใจ หอมติดทนนาน
นี่ท่าใหม่หนู
แม่ก็มีของใหม่มาให้เหมือนกัน
ใหม่ไมโลนมถั่วเหลือง มีนมถั่วเหลืองและมอสกัดจากข้าวบาเล่ให้โปรตีนและกรดอะมิโนจำเป็น 9 ชนิด ลุยทุกสิ่งใหม่
อร่อย
ใหม่ไมโลนมถั่วเหลือง ลองเลย
เติมวิวาของคุณให้เต็มฝันในงาน Wedding Expo รับโปรแรงเฉพาะเทศกาลวาเลนไทน์นี้ไม่จ่ายแพง จะแต่งให้รีบแต่ง 12-20 กุมภาพันธ์นี้ที่ Impact เมืองทองธานี
เนสกาแฟซองเนี้ย ดมยังไงก็หอม
เพราะเนสกาแฟ Blend and Brew หอมกลิ่นกาแฟแท้ๆ รสชาติก็กลมกล่อมไม่เหมือนใคร
มีซองนี้
ทุกช่วงเวลาก็หอม
เนสกาแฟ Blend and Brew
ใหม่คิวมินซีเครื่องดื่มขิงสกัดเข้มข้นผสมน้ำผึ้ง น้ำขิงสกัดเข้มข้นจากขิงผงอเมริกา อร่อย ไม่ใส่น้ำตาลทราย ไม่มีวัตถุกันเสีย คิวมินซี
ออกไปสนุกแบบไม่สะดุดกับกลิ่นอับชื้นที่ผม ใหม่ Dove Micellar Fresh Nourishment ผสาน Aqua Peptide ล็อกกลิ่นหอม ช่วยลดกลิ่นอับชื้น Refresh หนังศีรษะสดชื่นถึงปลายผม ล็อกผมนุ่มหอมนานข้ามวัน ใหม่ Dove
มาผมช่วยเอง
นมที่มีดี นมตราหมี UHT มีวิตามินดีสูง และแคลเซียมสูง อร่อย นมที่มีดี นมตราหมี UHT
ว้าว กาแฟเขาช่อง 3 in 1 สูตรน้ำตาลน้อย หอมกลมกล่อมเหมือนเดิม โอเค เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
โปรช็อปแรงเพียง 7 วันเท่านั้นที่โลตัส รับส่วนลดสูงสุดทันที 140 บาท ถึง 20 กุมภาพันธ์นี้ หมูเนื้อแดงหรือสะโพกหมูกิโลกรัมละ 138 บาท มรกตน้ำมันปาล์ม 1 ลิตร 58 บาท ถึง 23 กุมภาพันธ์นี้
สัญญาณเตือนเหงือกไม่ดี ลองนี่ ใหม่คอลเกตเกลือสูตรพิเศษ มีพลังเกลือมิเนอรัล 67%ช่วยขจัดคราบพลักสะสม สาเหตุหนึ่งของสุขภาพเหงือกไม่ดี ใหม่คอลเกตเกลือมิเนอรัล 67%
ร้อนเงินเมื่อไรยิ้มลายดีกว่า
อนุมัติไว รายได้ 5,000 ก็ยืมได้ ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือน ยืมไลน์ง่ายกว่า
Subaru.
คุณผู้ชมครับมาติดตามกันต่อนอกจากเรื่องของการข้ามทางม้าลายแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของทางรถไฟด้วย
ค่ะ ใช
อีกหนึ่งปัญหาทางรถไฟที่มันเป็นผ่านจุดลักผ่านต่างๆ
่
อืม
อ๋อ
จุดลักผ่านคือมันจะไม่มีเครื่องกั้นมันมีถนนเล็กๆผ่านในชุมชนแล้วมันมีเหตุการณ์รถบรรทุกพ่วงเนี่ยข้ามจุดลักผ่าน
ค่ะ
ค่ะ
เอาอุ๊ย
รถไฟมาพอดีครับนี่
อุ๊ย
ตุ้มแบบนี้เลย้
โอ ย
นะแล้วเป็นรถไฟสายท่องเที่ยวไปชม ถ้าเกิดถนนมันคือแยกวัดใจ
อืม
อืมๆ
ทางรถไฟตรงนี้มันเรียกว่าทางลักผ่าน
ค่ะ
อืมๆ
จอดก่อนดูที่ว่ารถไฟเข้ามาหรือเปล่า
ค่ะ ดีที่รถไฟไม่ตกราง
ใช่ๆค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเรื่องนี้ค่ะเป็นคนร้ายก่อเหตุอุกอาจงัดรถตุ๊กๆแล้วก็ขโมยเอาอุปกรณ์แต่งรถเนี่ยเอาไปหลายรายการเลยนะคะกลางลานจอดรถห้างดังย่านพระราม1โดยการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการก่อเหตุแบบไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลยค่ะ
อืม
ที่มันจอดมันไม่มาขโมยนี่เที่ยวนี้ทำไมมันมาขโมย
เอาล่ะคุณผู้ชมคะพาไปดูคลิปนี้กันหน่อยเป็นคู่รักมือปราบอสรพิษประจำจุดเพชรเกษมเขาไปช่วยกันจับงูเหลือมยาวกว่า2
ค่ะ
เมตรครึ่งนะคะสองคนนี้เป็นสามีภรรยากันพอไปถึงปุ๊บผู้เป็นสามีคว้าหัวงูมับ
<chuckles>
ภรรยาจับหางงูมับ
ค่ะ
แหมมันน่ารักไปอีกแบบนะคะคุณผู้ชม
ลงแล้ว
เหมือนใครจริงๆนะคะ
อืม
เนี่ย
อ่ะส่วนเรื่องนี้พูดถึงเมนูอาหารกันหน่อยหลายคนหิวแล้วดิฉันก็หิวนะคะถ้าพูด
ครับ
ค่ะ
ถึงเมนูสิ้นคิดหลายคนก็พูดชื่อขึ้นมาอ่ะกะเพราไข่ดาว
โอ้เพิ่งทานเมื่อวานเลย
เนี่ยแหละเวลาคิดอะไรไม่ออกดิฉันก็เหมือนกันนะคะแต่เขาบอกว่ากะเพราไข่ดาวจานนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะไม่ใช่เมนูสิ้นคิดอีกต่อไปเพราะว่าไปไกลถึงอวกาศหรือนอกโลกเลยอ่ะ
อืม เออ
ไปไกลขนาดไหนไปดูหน่อยค่ะ